สวัสดีครับเพื่อนๆแฟน Haikyuu และเพื่อนๆแฟน Maeosom ทุกคนด้วยนะครับ ผมแกะโชว์ช้าเกินรอเราใน EP นี้ จะมาทำการแกะ Pop Up Parade และ Furyu แบบธรรมดาไม่ใช่จับฉลากนะจ๊ะ ของ Hinata Shoyo หรือโชโยฮินาตะนั่นเองครับทุกคน เดี๋ยวนี้หายใจไม่ค่อยคล่องเลยแม่งเลยก่อนจะไปดูคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่นะจ๊ะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์คุยเล่นใต้คลิปได้นะครับ ว่าตัวนี้ผมก็มีตัวนี้ผมไม่มีตัวนี้ผมอยากได้ ราคาตัวนี้ผมได้มาเท่านี้ ผมซื้อร้านนี้ได้เท่านี้ สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับ ทุกคน ไปดูคลิปกันต่อได้นะจ๊ะโอเคครับผมก็มันจะมีทั้งหมด 2 ตัวนะครับที่จะมาเปิดวันนี้นะครับ ก็จะเป็นฮินาตะจาก Pop Up Parade นะครับ แล้วก็เป็นฮินาตะจาก Furyu นะครับผมอันเนี้ย ผมต้องบอกก่อน ผมจะแกะกล่องนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ากล่องนี้เนี่ยเป็นกล่องที่เรียกว่าไงเดียวทุกคนเปิดตอนหนึ่งจอกว้างเลยกล่องนี้เนี่ย มันจะมี 2 รูปแบบทุกคนมันจะเป็น Furyu ที่เป็นแบบธรรมดากับ Furyu เนี่ย ที่เป็นแบบจับฉลากนะครับ อันนี้ถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะทุกคนดูนะ ถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะครับ ผมไปหาข้อมูลอยู่พักใหญ่ๆเลยนะครับ official นะครับผมไปหาข้อมูลใหญ่ๆเลยนะครับผมว่ามันเป็นยังไงก็คือมันเนี่ยจะมีอยู่2รูปแบบก็คือแบบเนี้ยแบบธรรมดานะครับ แบบ Furyu ธรรมดาจะเป็น Haikyuu ธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือ เป็น Furyu เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นแบบจับฉลากนะครับ ก็จะมีรางวัล A กับรางวัล B ก็คือฮินาตะกับคาเงยามะนะครับผมโอเคคาเงยามะนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับผมก็ถ้าผมผิดยังไงก็บอกกันได้นะครับผมงงชุดนี้มากครับไต้หวันเนี่ยไอตัวที่เป็นกล่องแบบนี้นะที่ไม่ใช่จับฉลากนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ600ถึงประมาณ 1,000 นะครับผมแล้วก็จะมีตัวที่เป็นแบบจับฉลากก็คือราคามันประมาณมันเริ่มต้นที่ 1,000 จนถึงประมาณ 1,500 1,600 โดยประมาณนะครับ ถ้าเป็นตัวฮินาตะนะคาเงยามะก็ราคาก็จะสูงกว่ามัน 1,700 1,700 ถึง 1,800 โดยประมาณไม่เกินนี้นะครับผมซึ่งผมก็งงมากว่าทำไมพี่แกทำมา2รอบนะผมไม่เข้าใจจริงๆ <laughs> อันนี้ผมไม่เข้าใจคือมึงจะทำแบบจับฉลากแล้วก็ทำแบบธรรมดาให้กูงงเพื่ออะไรกูไม่เข้าใจจริงๆนะครับผมแล้วดูตัวกล่องทั้งหมดโดยรวมแล้วมันก็ไม่น่าจะเป็นของก๊อปไงเข้าใจว่าทุกคนผมก็เลยแบบเฮ้ยข้องใจว่ะก็เลยไปหามาก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าผิดยังไงใครที่เก็บลายนี้เหมือนกันหรือเก็บแบบจับฉลากเหมือนกันบอกได้นะครับคอมเมนต์บอกได้นะจ๊ะโอเคมาแกะกันทุกคน ตัวเนี้ยที่กวนตีนเลยคือแบบสติกเกอร์แม่งอยู่ข้างๆนะ <laughs> สติกเกอร์มันอยู่ข้างๆด้วยอ่ะแล้วก็แบบ <laughs> ทำให้ข้องใจว่ะ โอ้ ก็มันก็ดูไม่ใช่ของก๊อปเลยนะทุกคนมันดูทำดีมากเลยนะเดี๋ยวกันแกะแป๊บนึงเฮ้ย นี่ไงก็ซีลแบบของแท้อะไรวะ ผมไม่เข้าใจ ผมงงผมแบบ ผมตาตึงผมไม่เข้าใจจริงๆอันนี้ก็ไม่เข้าใจจัดเลยนะมันแบบ ไอ้เชี่ยก็ของแท้มันแบบ มันไอ้เชี่ยมันไม่มีอะไรดูเป็นของก๊อปเลยอะ แล้ว ถ้ามันขายอิจิบังขนาดนั้นแล้ว นี่ดูดิทุกคนดูรายละเอียด ดีหมดเลยนะ ของก๊อปมันต้องรายละเอียดต้องแย่กว่านี้อ่ะ เนี่ยฮินาตะก็เขียนถูกนะของก๊อปไม่น่าจะเขียนฮินาตะนี่ไง มีตาแบบพร้อมทุกอย่าง ไม่มีทางที่จะเป็นของก๊อปของแท้เนี่ย ขนาดไปดู official มากูยังไม่มั่นใจเลยแต่กูแบบ นี่ ดูรองเท้านี่ให้ดูนี่เดี๋ยวเป็นไรว่าไม่ซูมเนี่ย โอเคนี่ ฮินาตะโจโยนี่รองเท้านี่ ยังไงนี่ เอ้ย นี่สนับเข่านี่ นี่ไม่มีรอยอย่างอื่นเลยนี่เอาดูอ่ะ โอ้ยเล่นนิดหน่อยเล่นนิดหน่อยนะครับเล่นนิดหน่อยโอเค แค่ฝั่งนั้นนิดเดียวนะ นี่ คาราซึโนะเขียนถูกด้วย ปากชมพูไปหน่อยเนี่ยแต่ว่าดูดิตรงตาถ้าเป็นของก๊อปไม่น่าทำอย่างนี้แน่นอน นี่ด้านหลังเบอร์10ฮินาตะโชโยเฮ้ยลูกวอลเล่นี่ ข้างหน้าทำดี ข้างหลังลงสีพลาดนิดหน่อยแต่ว่า มันไม่มีทางที่จะเป็นของก๊อปไปได้อย่างไรเลยทีเดียวเชียวทุกคนมันเป็นไปไม่ได้มันจะเป็นของก๊อปมันเป็นไปได้เลยอ่ะ คือถ้ามันเป็นของก๊อปเนี่ยผมต้องดูออกแล้วว่ามันก๊อปแน่ๆแต่นี่คือแบบ เฮียถ้าก๊อปนี่ก็คือระดับ Triple S อ่ะ <laughs> ก๊อประดับ Triple S เลยนะเนี่ยมัน ไม่น่าใช่อ่ะการทรงการซีลกล่องด้วยมัน ดูดิ มองเป็นพาม่าไล่อ่ะ นี่แล้วก็ฮึบนี่จะเป็นอย่างนี้ทุกคน โอ้ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูแล้วกันว่ามันแตกต่างกันแค่ตรงที่มันเป็นตัวที่เขียนว่า Haikyuu แล้วก็ Haikyuu อีกอย่างหนึ่งที่มันมีต่อท้ายนะครับผมแล้วก็จะมีฮังเงยาม่าเหมือนกันนะสองอันนี้ก็จะมีฮังเงยาม่าเหมือนกันซึ่งฮินาตะตัวนี้ก็จะต่อกับมันจะมีฐานอีกอันหนึ่งซึบเสียบเข้าให้แล้วก็เป็นฮังเงยาม่านะครับผมแล้วก็จะเป็นสองคนนี้ยืนคู่กันนะ ซึ่งมันสวยนะสวย ต่อมาเป็นฮินาตะโชโย ฮินาตะโชโยนะครับ Pop Up Parade นะครับนี่ Parade กล่องใสของเรานั่นเองถูกต้องตามลิขสิทธิ์ไหมนี่สติกเกอร์ถูกลิขสิทธิ์นี่ให้ดูให้ดูให้ดู นี่ สติ๊กเกอร์ถูกลิขสิทธิ์ นี่ ตัวเดียวกันนี่ตัวเดียวกัน โอเค กูมั่นใจแล้วของแท้แน่นอนนะครับผมตอนแรกผมไม่ได้ดูกล่องนี้ไงว่าเอ้ยมันเหมือนกันหรือเปล่าผมดูแล้วแม่งใช่ละแม่งของแท้แน่นอนนะครับผมไม่มีทางเป็นของก๊อปได้เลยยังไงก็ตามทีนะครับผมตัวกล่องไม่ต้องดูอะไรนะอันนี้มันนั่นอยู่แล้วนะครับผมมาดูข้างในกันว่า อันนี้ข้างในจะสวยหรือเปล่านะครับแต่ผมมั่นใจ Pop Up Parade นะว่าทำออกมาแล้วมันจะสวยมากๆนะครับผมโอ้ อันนี้คืออะไรอะลมตีเสื้อแล้วเสื้อมันนั่นนะ <laughs> เหมือนลมตีเสื้อเลย <laughs> ลมตีเสื้อแรงไปหน่อยเฮ้ยอันนี้ฐานนะครับ Pop Up Parade เนี่ยฐานก็จะเป็นสี่เหลี่ยมไอ้หกเหลี่ยมแบบนี้นะ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นเก่าพอมาแล้วเนาะไม่นั้นมันจะเป็นฐานหกเหลี่ยมอ๋อนี่ไงอยู่ในภาค To the Top นะครับผมในภาคนี้นะโอเค ก็เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดก่อนนะครับนี่ Hinata Shoyo ผมส้มตาสวย โอ้สปอนเซอร์นะครับพี่ตีนสปอนเซอร์ <laughs> นี่ โอ้ลูกบาสเอ้ยไม่ใช่ลูกบาส <laughs> ลูกวอลเล่เขียนติดไงรีวิวแต่พวกนักบาส รีวิวพวกเตะบอลเตะบาสนะครับผม เตะบอลเตะบาสเตะบอลเล่นบาสโอ้ย <laughs> แม่งเอ้ยนี่นะครับผมโอ้โห สวยชาติเอาดิโอ้เป็นรอยก้นเลยนะทุกคน <laughs> ปกติมันไม่เป็นอย่างนี้นะนี่ไข่ตุงเลยไง นี่ของแท้เลยไง นี่เห็นไหมโอ้โหรายละเอียดเหมือนกันเดะนะรองเท้าสองอันเนี้ยเดี๋ยวผมถอดนี้ดู นี่ เหมือนกันเลย นี่เหมือนกันเลยทุกคนมันเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นของแท้ เฮ้ยทำมาแบบไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เลย <laughs> แต่ของแท้ของแท้ผมมั่นใจแล้วว่ามันเป็นของแท้ผมชอบตรงที่อยู่ข้างในก็ยังเขียนเบอร์10ให้นะผมชอบ โอเคแล้วก็เปิดมาได้ไหม เสื้อตัวนี้เปิดไม่ได้นะครับ ถอดไม่ได้นะถอดไม่ได้ผมพยายามถอดแล้วถอดไม่ได้ ถอดไม่ได้นะครับทุกคนเพราะถ้าถอดเนี่ยผมว่าแม่งพังแน่นอนนะครับผมนี่ โอเคนี่ครับประมาณนี้นี่ งานนะเอ้ยตัวของ Furyu เนี่ยจะสูงกว่านิดหน่อยนะทุกคนนี่ให้ยืนดูคู่กันเลยอุ๊ย เชี่ยพอยืนคู่กันแล้วแม่งหล่อเหลาเอาเรื่องเอาการมาทุกคน เชี่ย โคตรเท่อะ เฮ้ย เนี่ยตาแม่งหล่อขนาดนี้เลย <laughs> มันก็หน้าตาดีระดับหนึ่งแหละวะอะ นะครับผมก็เรามาให้คะแนน2ตัวนี้นะ2ตัวนี้เนี่ย ผมให้อยู่ในระดับ Triple S ทั้ง2ตัวเลยนะสำหรับคนที่มีงบน้อยหน่อยนะครับก็ซื้อแบบ Furyu ที่เป็นแบบธรรมดาเนาะราคามันก็จะอยู่ประมาณ 600-700 800 900 อะไรเงี้ยอยู่ประมาณนี้แหละไม่เกินพันไม่เกินพันผมตีว่าไม่เกินพันนะครับส่วนตัวนี้ Hinata Shoyo ตัวนี้ผมซื้อมาตอนแรกเนี่ย มันอยู่ที่850นะครับแต่ตอนนี้ราคาน่าจะขึ้นเพราะว่าเป็นช่วงที่อนิเมะกำลังไม่ใช่อนิเมะเป็นช่วงที่ The Movie กำลังมานะครับพ่อค้าไต้หวันเนี่ยช่วง The Movie เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับตัวละครที่คนชอบตัวละครที่มันฮิตเนี่ยโอ้โหราคาขึ้นปูดปูดปูดแน่นอนทุกคนยังไงก็เช็คราคาเช็คของแท้แล้วก็อย่าลืมเช็คว่ามันมีร้านจริงๆหรือเปล่าหรือว่าส่งจริงหรือเปล่าแล้วทุกคนช่วงนี้แม่งโคตรระบาดตั้งแต่มีอาร์ตทอยขึ้นมาเนี่ยมันหนักกว่าสมัยก่อนที่เราซื้อขาย figure กันอีกคือแบบแม่งหนักมากๆนะครับแม่งย้อมแมวแม่งเอาของปลอมใส่เอากล่องแท้มาให้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบดูกันดีๆแล้วกันหาเจ้าที่ไว้ใจได้นะครับทุกคนโอเคก็สำหรับนี้ไม่มีอะไรจริงแล้วครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับผมคอมเมนต์คุยเล่นใต้คลิปได้นะคอมเมนต์คุยเล่นได้ทุกอย่างเลยนะครับผมเราวันนี้ไม่มีอะไรจริงแล้วบายวีเฮ้อนี้ ฝันดีครับทุกคนโอ้วันนี้เหนื่อยจัง งงห่วงนะ <laughs> ทำการอัญเชิญเข้าตู้ได้ <laughs> ทำการอัญเชิญเข้าตู้ได้ ไม่ค่อยเข้าอะไรจริง